เฮ้ย เจออีกแล้วครับ เจอแล้วครับอู้ โชคดีโชคดีครับนี่ ระหว่างผมเดินลงทางนะครับอาร์ตก็มาเจอเห็ดชุดใหญ่เขาให้ครับนี่ครับ เห็ดชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยครับ โอ้ยบานเฮ้ยแต่สวยนะ สวยนะครับนี่นะ ว้ายพวกแค้ไปแล้ว
คือเขาเดินเขา พอเดินเขาต้องเดินเขาจากตรงโค้งจามจุรีนะมาถึงเนี้ย แล้วเราเอารถมาจอดนี่แล้วเดินกลับไปหาโค้งจาม
จำจุริยักษ์เหรอ อ๋อเรามันที่เดียวกันเหรอ
ที่เดียวกัน
ก่อนนะ
ไม่รู้เลยว่าที่เดียวกัน
เห็นอ้อมมาไกลแท้
ไม่ใช่แล้วเมื่อกี้ทหารเป็นอะไรครับทำไง
กองผสมไงเป็นเขตทหารหมดเลยตรงนี้ กินน้ำเอื้อกๆให้หมดแล้วก็ลุยทีเดียว เราจะไม่คนอะไรเยอะ ไหน ไหน จอดรถก็เจอเหรอ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับผมสวัสดียามเที่ยง วันนี้อาร์ตชวนมาหาเห็ดกันนะครับนักคลองผสมนะครับกาญจนบุรี โอ้ยโอ้ยแมลงอะไรเข้าตา ไหน
นี่ไงคนไผ่นี่
นะ
ขาวใช่ไหม
จอดรถปุ๊บก็เจอเลย ไหนอุ้ยจริงด้วยว่ะ <laughs> ตาลีว่ะเรากำลังเตรียมเสบียงอยู่นะครับ อาร์ตลงมาเจอเลย
ไหน
นี่หลงตาคนแคะแล้วแคะมาคืนกัน
สวยด้วย
นี่ครับโอ้โหกำลังตุ่มๆนี่เต็มกอโคนเลยว่ะ เต็มโคนเลยว่ะเฮ้ยโอ้
หาดิ
อาร์ตแจ้วว่ะ <laughs> เฮ้ยคนกำลังออกมาเลย <laughs> คนกำลังออกเลย เราจอดรถขวางเขาบอกว่า เดี๋ยวขยับรถมาก่อนนี่นะอาร์ตเจอนะครับชุดแรกเลยนะครับ300เก่านะครับ จัดเลย ว่าโชคดีว่าจอดปุ๊บเจอเลย เมื่อ2-3 วันก่อนผมไปกองผสมกับพี่นานะไปกลางคืนนะได้มา20 ดอกเอง หากลางคืนลงป่าด้วยนะครับ นี่ดีกว่ากลางวันเห็นกันจะจะ หาง่ายเลยนี่ดอกสวยๆนะครับ เฮ้ยดวงดีจริงว่ะ
แป๊บนึงพี่อย่าเพิ่งแง้มหมดนะ ปลดล็อก นี้จะปลดง่าย
อันนี้คอมเขาเรียกคอมใช่ไหม
ใช่
350
ต้อง
อันนี้เก็บตกนะไม่รู้เราจะเจอของจริงหรือเปล่านะครับ แต่น่าจะเจอแล้วดูแล้วแววดี
คนน้อย
ตรงนี้จุดนี้คนน้อยนะครับ ก็ปลาใหญ่นะ มันขึ้น2 วัน 3 วันแล้วแหละแต่ว่าผมไม่มีเพื่อนมาวันนี้อาร์ตโทรชวนเมื่อเช้านะครับก็เลยมาเลย
ฝากลุงคน
เราจะหาไปทางทิศไหนพี่
<laughs> มา
เราจะไปทางทิศไหนกัน
ไปนั่นแหละไปมัวๆไปนั่นแหละ
ไม่เราก็ไอ้นี่ไง
ก่อนต้องปักหมุดก่อนเนี่ย
ต้องจับทิศจับอะไรก่อน
โอเคนี่ 3 ดอกนะเดี๋ยวผมไปเตรียมอุปกรณ์ก่อน นี่นะชุดแรกที่ขุดเมื่อกี้นะครับ ไปเราลุยกันต่อ ระหว่างผมเดินลงทางนะครับอาร์ตก็มาเจอเห็ดชุดใหญ่เขาให้ครับนี่ครับ เห็ดชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยครับใหญ่จริงๆครับเพิ่งโผล่จากดินเลยนะ ไปอย่างนี้นะครับนี่โผล่จากดินนะครับ โอ้โหล้วนๆเลยนะ เป็นเด็กเห็ดดอกคอนสั้นนะที่นี่นะครับก็เนี่ยไปนู่นเลยนะเมื่อกี้ไปเดินดูมาแล้วนี่มันโผล่เลยครับนี่ โอ้โหด้านดินนี่โอ้ยโหดจัด โหดจัดเลยครับนี่ นี่ด้วยนี่ว่า ทั้งนั้นเลยนะ โอ้โหแปลงใหญ่มากนะครับ เท่าที่ดูนี่คือแปลงใหญ่มากๆนะครับ ชุดนี้โหถ้าเป็นดอกใหญ่นี่สุดยอดนะ
นู่นใต้โคนไม้
เนี่ยเดี๋ยวเดินไปดูฝั่งนู้นนะ โอ้โหแปลงใหญ่มากเลย น้ำเยอะมากเลยครับที่นี่ หมูนี่ นี่นะแถบนี้ทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย เห็ดทั้งนั้นเลยนะครับนี่กำลังดันดินเลยนี่ใต้ดินเลยครับเนี่ย โอ้เยอะมากเยอะมาก นี่ แต่ได้มันเป็นดอกเล็กๆนะครับ ดอกไม่ใหญ่เท่าไหร่นะทีนี้โอ้โหนี่ครับนี่ โอ้ โห เนื้อ เห็ดล้วนๆเลยครับนี่ โอ้โห สุดยอด เพิ่งจะโผล่จากดินนะดันดินแตกๆนะดินก็แห้งๆครับมันอุตส่าห์ขึ้นมา นี่เพิ่งดันดินเลยครับนี่ร้าวๆเดี๋ยวแค่ดู
ขาพี่มีหลายดอกอยู่นะ
นี่ร้าวๆนี่ครับร้าวๆนี่ครับอยู่ในดินเลยครับร้าวๆโอ้โหโอ้โหนี่ครับ แอบทุกซอกทุกมุม สุดยอดเยอะมาก
เป็นป่านี่นะ
นี่ครับเห็ดเยอะแยะมากมายใช้ได้แค่ 20% เมื่อกี้นี้ ทำไมมันพุหมดเลยเหรอ
มันเป็นนอนเวลามันดินมันแข็ง
นอนมันกินนะครับโอ้ ผิดคาดครับได้แค่2 ขีด 3 ขีดรวมดิน
เห็ดมากมายโคนต้นไม้หัวให้ยิบหมดใช้ไม่ได้เลย
เยอะมากเลย เอาไงเราไปไงต่อ
เดี๋ยวจะย้ายโซนขยับลงไปข้างล่างหน่อยให้มันดินมันชื้นกว่านี้หน่อย
โอเคแถวนี้มันแห้งมากเลย
อันนี้ดินมันแข็ง
ไป มาถึงจุดนี้นี่มันอะไรวะเนี่ย ใครพรวนดินทำอะไรกัน ขนาดนี้โอ้โหยังรากยังเง่า รังเริงขึ้นมาหมดเลย สุดยอดเลยเฮ้ย ตาจะบอดเพราะแมลง เฮ้ยระหว่างที่ผมต่อสู้กับแมลงครับเยอะจริงเข้าแต่ลูกตา วินัยเจอเห็ดนะครับ
เจอ7 ดอก
ฮะ
เจออยู่7 ดอกดอกมันนี่หมดแล้ว
เงียวอ๋อเจอดอกบาน
เห็ดมันโรยหมดแล้ว
เขาคงทิ้งไว้แล้วมั้ง
ไม่ใช่อันนี้ยังไม่ได้มีคนขุดเลยนี่ผมเพิ่งจะมาคุย ดูนะ
ก็มันบานแล้วไงครับเขาทิ้งไว้ป่ะ
ไม่รู้
อาเจอป่ะ
เจอเขาบอกเขาเจออยู่
อาเจอด้วยเหรอ ให้ไปดูสิ ผมยังไม่เจอเลยนะผมต่อสู้กับแมลงอยู่ ไหนเจอแปลงเก่าเขาหรือเปล่า อ๋อบนเนินเลยเหรอ เฮ้ยเนินนี้เมื่อกี้ก็เดินมาดูแล้วนะ โหนี่ใครมาพรวนดินไว้อีกแล้ว พรวนดินไว้ครับนี่ อาร์ตบอกว่าต้องเก็บตกสักหน่อย นี่เก็บตกครับแปลงที่เขาพรวนดินไว้นี่ครับ ตาดีจริงๆจะได้ปะเนี่ย มันโผล่ขึ้นมาสวยจริงนะแต่ว่าส่วนมากจะขาดนะ
หลุด
เนี่ยหนอนมันกินนะครับเนี่ย หนอนกินอ่ะ นู่นนี่ ดอกใหญ่วะนู้น แค่ดูดิลึกไหม ครบป่าวะอาวุธเราอ่ะนี่
ลองค่อยเดินดู เดินนี้เดินเร็วไม่ได้หรอก
น่าจะดอกใหญ่ชุดนี้ โอ้หัวรุดหมดครับ หัวรุดหมดนอนกินหัวหมดเลย
นอนไม่กินนอนดูใช่
หัวรุดเองหัวระเบิดแล้ว อะไร
เห็ดกระสือ
เห็ดหัวรุด
เรียกเห็ดกระสือ
โอเคประมาณนี้นะอันนี้10 กว่าดอกอะ
นี่เขามานอนเฝ้าเลยว่ะ
นี่เนี่ย นี่อันนี้เขาผูกผักชีไว้แล้วมั้ง ถ้าทางจะโรยเม็ดผักชีไว้เปล่า
นอนเฝ้าเลยนี่ยังลงอีกเหรอ
โอ้นี่ไอ้นี่ข้างบนนี้กระจายกระจายเนี่ย โอ้โห มันขึ้นทั้งเล้าเลยอาร์ต
เขานอนเฝ้าอยู่
เนี่ยเขาพรวนดินไว้เนี่ย โอ้โหนี่ทิ้งขวดไว้ด้วยครับ ฝีมือใครมารับผิดชอบเลยครับขยะมาทิ้งครับกองผสมนะครับ
เพิ่งจะขุดเมื่อเช้านี้เลย
ขุดเมื่อเช้าเลยครับเห็นเลยครับ โอ้ เห็ดเมื่อเช้านี่เองว่ะ ขึ้นทั้งลูกเลยว่ะ เนินนี้ นะดูดิมีหลงตาเปล่า สรุปวันนี้ผมมาดูเศษซากอารยธรรมทั้งนั้นเลยนะครับ <laughs> เขาก็ขุดกันไปหมดแล้วครับตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะ มาช้าไป ฮะ สุดท้าย ผมก็เจอเห็ดหลงตาจนได้ มันจะเป็นของเรานะครับนี่ครับ มงคลก็เจอเห็ดหลงตากับเขาเหมือนกัน <laughs> นี่ครับนู่นครับ นี่ ได้ก้นถุงแล้วเว้ย พอได้ก้นถุงอยู่นะนี่ครับ โชคดีกับเขาบ้างแล้วครับเห็ดหลงตาครับนี่ครับ มงคลเจอเขาบ้างแล้วนะครับผม เดี๋ยวที่แคะอยู่ที่อาร์ต แคะสวยอยู่นะ นี่ ตะมุตะมุตะมิตะมุตะมิ นี่เขาแคะไปแล้วนะ ต้องห้าลงตาจริงๆอ่ะ นี่10 กว่าดอก สวยนะ
ดอกสวยด้วย
สวยด้วย สวยด้วย
สวยของผมอีก10 ดอกเหมือนกัน
สวยกว่าแน่นอน นี่เห็ดแบบนี้โอ้ยเห็ดแบบนี้สุดยอด
แข็งเป๊กเลย
แบบนี้แหละอร่อย สวยดิ สวยดอกเดียวนี้เปล่าวะ <laughs> อะไรไม่มีหรอก สวยอยู่ อ๋อวินัยใช้ไม้ด้วยยอด รักธรรมชาติหัวรุดอีกแล้ว
มันหนอนเต็มเลย
นะมีนอนละ
เนี่ยออกมาเนี่ย
นะ หลายนอนกินได้เขาว่างั้น
ดินมันแข็งจัดเลย
ใช่ดินแข็ง
มันแบบมันไม่ออกมันไม่โผล่มันบ้า
มันเข้าหนาวแล้วไง
หลุดเลย
มันเข้าหนาวแล้วโอ้ยมันเจ้ามันตื้น เฮ็ดเจ้าตื้น
โอ้โหยังไม่ทันทำอะไรเลยพี่หลุดหมดแล้ว
ไปแค่มา นู่นอาร์ตฝั่งนู้นด้วยไปแค่มานู่น เอาแค่มาแล้วก็ใส่ถุงให้ด้วยเดี๋ยวจะไปต้มน้ำสักหม้อหนึ่ง <laughs>
ยังไม่ทันทำอะไรเลยดิ
เฮ้ยน้ำหัวแล้ว ไม่รู้เดี๋ยวให้พี่สาวไปทำ
โอ้โหหนอนทั้งนั้นเลย
ให้พี่สาวไปทำเอ้ยมีหนอนไม่เอาหนอนไม่เอาเอาหัวมัน
หนอนทั้งนั้นเลยบอกเลย
เอา
เละตุ้มเป๊หมดเลย
มีนิดเดียวสรุปเรือนิดเดียวเองครับ ร้อยนอนกินหมด
ผมก็ 10 กว่าดอกเหลือแค่3 ดอกเอง
อ้าว เจอแล้วครับ อ้าวเริ่มมาแล้วดวงผมนี่ครับผมเจอเห็ดแล้วบานกระแรงแช่งเลย <laughs> น้องๆอยู่ทางนู้นกันนะเดี๋ยวแค่เอง จุดนี้ ขึ้นน้อยเดียวครับบานกระแรงแช่ง มันจะเต่าตื้นอันนี้เดียวทะลุแล้ว โอ้ยบานเฮ้ยแต่สวยนะ สวยนะครับนี่นะ อย่างเยอะ น้องเรียกกันใหญ่ <laughs> น้องเรียกกันใหญ่ครับกลัวหลงกัน ถือว่าผมได้ดอกสวยนะถึงมันบานนะครับแต่ว่า มันไม่มีหนอนกินครับชุดนี้ครับบานแต่ไม่มีหนอนกินนะถือว่าโอเคผ่านดีกว่าเมื่อกี้ โอเคนี่นะหมดแล้วนะครับน้องเรียกกันใหญ่เลย ได้มานิดเดียว10 ดอกโอ้ไป ไป มีร่องรอยการขุดของชาวบ้านอยู่นะ ไปต่อไม่ได้ ทางนี้ดีกว่า เฮ้ย เจออีกแล้วครับ เจอแล้วครับอู้ โชคดีโชคดีครับนี่ ถอดกล้องก่อนนี่ครับผมตุ่มๆเลย ใต้ดินมีไหม นี่ใต้ดินก็มี นี่ครับโอ้โห โหแปลงใหญ่เอากับเข้าบ้างแล้ว นู่นฝั่งนู้น20 กว่าดอก โอ้ยนี่ด้วยนี่ว่า ชุดใหญ่เจอชุดใหญ่แล้ว เย้ชุดใหญ่ผมครับ มงคลเจอเข้าแล้วโอ้โหตุ่มๆก็มี เฮ้ยมาแค่หน่อย เป็นไง
โอ้เออแปลงใหญ่นี่ว่า
เย้แปลงใหญ่ดอกสวยด้วย แคทสวยด้วยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เมื่อกี้แคทตรงนู้นมา
เห็ดมันไล่ยังดูดิ
ไล่มาทางนี้ นี่นี่ นี่ นี่อะไร อ๋อสวยๆเลยครับ
โอ้ยร้องงอแงจะกลับบ้านอยู่แล้วเมื่อกี้เนี้ย
เฮ้ยใจมันสู้เนี่ย
โถ่
ดูเมื่อกี้จะกลับอย่างเดียวเลย
เมื่อกี้กลับบ้านกลับบ้านอยู่งั้นแหละ
เมื่อกี้งองแงผมงองแงจะกลับบ้านนะครับ
บอกเดี๋ยวก็เจอเดี๋ยวก็เจอแปลงใหญ่
รำคาญแมลงนะครับเรื่อง
นอนกิน
เละเลย
ในสุดเราก็มาเจอนอนกินโคนเอาคัดเอาที่จะได้แล้วกัน
เอาแต่หัว แค่ลอยเท่านั้นแหละเดี๋ยว
คุณงัดขึ้นมาเลย
เสร็จไอ้เย็นๆเรา
เห็นสวยๆแล้วนอนกินอีกแล้วครับ
เข้าได้
แหม
นอนกินหมดเลยพี่
เดี๋ยวอันนี้นอนกินปะวะ
ดูเข้าได้เลยนะ
ได้จริงหรือเปล่าอาร์ตรู้สึกว่านอนจะกินนะ
นี่
เฮ้ยพอได้อยู่มีที่ดีๆอยู่นะ
ฝั่งนี้นอนกินหมดเลยพี่ดูดิ
เหรอเฮ้ยเอาแต่ปีกมันไปก็ได้ โคนมันกินโคนนะครับ
เอาอันนี้มา
ไม่รู้จะเหลือเท่าไหร่ฮะ
เอาที่แข็งมา
ให้น้องแค่ให้
ฝั่งนี้หมดเลยพี่
อ่ะไปชวบ จะ
ขาดหมดเลยไอ้นี่
แถบนู้นเละครับผม
เละหมดเลยไอ้นี่มันกิน
นอนกินโคนมาเลยครับเห็นสวยๆนะเราก็ดีใจนะครับที่ไหนได้นอนลอยมาแล้วครับนี่ <laughs> ได้แต่หัวกับบ้าน
แต่หัวแข็งมากเลยนะ นี่ถ้ามันได้น้ำนะโห
มันต้องมีต้นที่หลงเหลือมั้งแล้ววะ
มันไม่ใช่นอนกินพวกมันกิน
พวกกินเองอะล่ะ
พวกมันกินกลับไปสร้างเชื้อมันไง
อ๋อ
เนี่ยพวกกินหา
เฮ้ยแปลงนี้ได้เท่าอาร์ตแล้วนะอาร์ตได้เยอะแล้วนะครับนี้ อาร์ตเก็บเล็กเก็บน้อยผสมกัน
นี่นอนกินอย่างนี้ใส่ได้เนี่ยกินได้
ฮะ
กินได้นอน
ออกเจพอดีแล้วกินนอนเลย ขาดโปรตีนอยู่ <laughs> หายไปหลายวันผมกินเจนะครับ
โอเค
กินเจเขาบ้างที่บ้านเรากินเราก็ต้องกินด้วยเพราะไปอยู่กับพ่อนะครับที่บ้านเรากินเจกัน
เออว่าไง
เลยหยุดยาวเลย
ไม่ตกเลย
พอดีเลยวันนี้วันสุดท้ายมาทำคลิปหาเห็ดนะครับ
อ้าวทำไง
ในที่สุดเราก็ได้เป็นกอบเป็นกำกับเขาแล้ว เย่ไปหาต่อ เฮ้ย <laughs> เจอแล้วเราเจอเห็ดอีกแล้วครับ พอดวงดีก็จะดีตลอดนะ แต่ว่า ไม่หน่อยเท่าไหร่มีแค่นี้เอง รอบๆไม่มีนะ โอ้ยมีนู่นมันบานนู่นอันหนึ่ง เดี๋ยวไปดูก่อนใช่ปะ ใช่เห็ดโคนปะใช่นะแต่ทำไมมันมีอันเดียวเลยอะ งงว่ะ เห็ดขึ้นห่างครับตอนนี้ไม่เป็นเปลงนะเดี๋ยวไปแคะก่อน น้องอยู่ไหนกันก็ไม่รู้ โว้ยมาแล้วไปแย่งนอนมาได้อีกนิดนึง ดินโคตรแข็งเลย ไงจะกลับบ้านยังไง ไปกลับก็กลับ น้องๆงองแงนะครับชวนกลับบ้านนะครับ ฮะอ้าวเจอเห็ดเหรอ
ทางนั้นนะถ้าไป
เขาเรียกเรามาดูเห็ดนี่เอง หาเจอเห็ดนะครับแต่ไม่รู้จะได้ดีหรือเท่าไหร่
ไปอยู่
อู้
นู้นนะ
ของดีแล้ว
ให้มันน่าดินนูนนะ
สภาพแบบสวยๆแล้วครับนี้ แต่ไม่รู้จะได้สวยสักกี่ดอกนะ
นะตรงอื่นนะ ข้างหน้าอีก
ไม่มี
เดี๋ยวนี้เหมือนของเราอะเนี่ยสภาพเนี้ย
นั่นแหละ ใช่ป่ะใช่
เราเริ่มไม่ตื่นเต้นกับเห็ดแบบนี้แล้วเห็ดที่นี่นะครับ
นู่นนะข้างหน้านั่นนะ
เอาเลขไป อาร์ต
ไม่มี
ดูดิจะได้ดีป่ะ จะได้ดีได้ไหม เฮ้ยอันนี้ได้ดีเว้ยไม่มีหนอน เริ่มมีแล้วเริ่มมีแล้ว
นี่มาดอกนี้
เริ่มมีแล้ว ขึ้นมาจากดินหนอนจะซัดแล้วครับ อ๋อนี่อีกอันหนึ่ง กลมกลืนเลย เฮ้ย พี่น่าชวนมาคืนนี้สงสัยจะไม่มาแล้วว่าดูทรงเห็ดแล้วไม่น่าแคะแล้ว
ไปที่อื่นไปโน้น สุภาลัย
สุภาลัยเป็นไปอย่างที่คิดนะครับเปลงใหญ่นะแต่ว่าใช้ได้ไม่เท่าไหร่นะหนอนกินหมดนะครับ
ดูดิโอ้โห
เนี่ย
ทั้งนั้นเลยดูดิ
หนอน มันกินหมดนะครับ กินตั้งแต่อยู่ใต้ดินเนี่ย
เนี่ยโอ้โหมงคลดูดิ มีแต่เห็ดเนี่ย
นี่แหละ ใช้ได้ปะล่ะ
ไม่ได้ เนี่ยดูดิ
ได้ไหม มีแต่หัว
หัวก็เละหมดแล้ว
หัวเน่าๆหมดแล้วนะ
เนี่ย
หนอนยิบยิบเลย น่าจะได้นะครับเพลงนี้อาร์ตซาเจอเพลงใหญ่อาร์ตเจอแต่เพลงใหญ่นะเนี่ยได้แค่นี้ครับ <laughs> เพลงมาเลยอยู่กล่องแค่นี้ เหนื่อยใจคืนนี้อาร์ตจะไปอีกที่นะครับแต่ผมคงไม่ได้ไปนะกลางคืนเฝ้าพ่อ วันก่อนก็วันหยุดพอดีก็ไปกับพี่นาฏ ไปเข้าสามชั้นนะครับ แค่กันผมก็เจอแค่10 กว่าดอกเองนะครับพี่นาฏเจอดอกเดียว
ดูดิใช้ไม่ได้เลย
ใช้ไม่ได้เลย
เสียหมด ท้อแท้
กินเละตุ้มเป๊ะ
สรุปผลงานนะครับก็นี่ครับมาตอนเที่ยงกลับบ่าย3 โมงนะครับได้ประมาณนี้นะครับ <laughs> อาจจะประมาณเดียวกันนะใส่กระเป๋าไปแล้ว น้องวินัยได้10 ดอกนะแต่ทำร่วงหมดแล้วทุ่งขาดนะครับ โอเคครับเดี๋ยวคลิปต่อไปไม่รู้ว่าจะได้ลงเปล่าเราจะไปอีกที่หนึ่งนะครับ
ของไออาร์ต
ถ้าไม่ได้ลงแสดงว่าผมนอนละ นี่ของอานะโอเคครับผมพอได้นะแต่เวลาไม่นานเท่าไหร่นะครับแล้วก็วันนี้ไม่มีแดดเนี่ยสบายๆนะครับแต่ว่าเรามาช้าไปหรือไม่ก็ไม่ช้าก็เห็ดก็เพิ่งโผล่แหละแต่ว่าดินมันแข็งอะเห็ดมันดันทุรังขึ้นมาแล้ว
ของอาร์ตมีต้องนะ
หนอนมันกินหมดนะครับ โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับชอบกดไลค์กดแชร์ครับ ปีละครั้งนะหาเห็ด โคลนกาญจนบุรี <laughs> มีแถม
ต้องมี
นี่นะพี่สาวเกาเรียบร้อยครับพอได้กินอยู่นะฝีมือผมนะ
อืม
โอเค แจ่มไปเลยต้มยำ
แจ่มมาก อืม